อ่ะก่อนอื่นก็ สวัสดีปีใหม่ อ่านักเรียนม สองทับหนึ่งที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาปีนี้ โดยสถานการณ์ โควิด สิบเก้า เนาะอย่างที่เราทราบข่าวกันใน ทีวีหรือโซเชียลต่างๆนะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง ครับทำให้เราต้อง จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเจอสถานการณ์แบบไหนเราก็เรียนกันได้นะครับ อ่าเดี๋ยวนักเรียน เข้ามานะครับอย่าลืมเช็คชื่ออ่าโอเคมี หลายๆคนเข้ามาแล้วนะครับ พัชราพรอนิวัฒน์อนิสามาริตา สิริฤทัยกันติยานะ ส่วนคนไหนที่ไม่สบายลาป่วยอะไรก็ พิมพ์แชทมาบอกกันนะครับจะ เฟซส่วนตัวครูก็ได้หรือว่าเฟซกลุ่มก็ได้นะครับที่เรามีกลุ่มพูดคุยกันอยู่นะครับ นักเรียนสบายๆนะครับนักเรียนสบายๆนะใครจะเอาขนมมากินก็ได้นะอยู่ที่บ้านไม่ว่ากัน นะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนกันนะครับวันนี้ จะเป็นการเวิร์กช็อปให้ดูก่อนนะครับ ในเรื่องของการสร้างสื่อนะครับวันนี้ แต่จะยังไม่ให้นักเรียนทำนะครับเพราะว่านักเรียนบางคนยังไม่สะดวกที่จะ ทำตาม เนาะเพราะหลายๆคนเนี่ยดูผ่านมือถือ นะครับ ถ้านักเรียนมีหูฟังเนี่ยใส่หูฟังมันก็จะ ชัดกว่านะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างของครูนี่ก็ใส่หูฟังเหมือนกัน นะครับมันจะตัดเสียงรบกวนอะไรได้ไมค์ก็จะชัดกว่า นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะ พูดในเรื่องของการทำ สื่อสิ่งพิมพ์ด้วยโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยทำมาบ้างแล้วนะแต่วันนี้ก็มาทบทวนกัน นะครับ เดี๋ยวครูจะขอแชร์หน้าจอก่อนนะครับ อ่าโอเคนักเรียนสามารถวางเป็นแนวนอนจะได้เห็นชัดๆนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ เราเข้าสู่โปรแกรมของเรากันก่อนเนาะ ส่วนใหญ่เป็น Windows สิบ อยู่แล้วนะครับ อ่า วิธีการก็กด Start นะครับ หรือพิมพ์เข้าไปเลยในช่องแชทนะว่า Word นะครับ อ่าอย่างนี้เลยก็จะเจอนี่คือวิธีการเข้านะครับ หรือนักเรียนจะกด Start แล้วก็เลื่อนไปหาโปรแกรม นะครับ Microsoft Word ก็ได้มันจะใช้คำว่า Word สั้นๆเลยนะครับถ้าเป็นเวอร์ชันนี้จะเป็น Word สั้นๆเลย นะครับ อ่ากดเข้าไป
มีคนถ่ายคลิปตอนสอน
นักเรียนก็ไปที่เอกสารเปล่านะครับอันดับแรกว่า ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ จะได้หน้ากระดาษเปล่าๆจากนั้นนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปทำแผนพับกันนักเรียนต้องมาตั้งค่ากระดาษก่อนนะครับ ตั้งค่ากระดาษดังนี้นะครับ ไปที่ เค้าโครงนะครับนักเรียนมีปากกาจดวิธีขั้นตอนวิธีการตั้งค่าไว้นิดนึงนะครับ เนาะอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินใจเย็นๆนะอ่ะ มาที่ตั้งค่านะครับถ้าเป็นในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ก็จะเป็นเอ่อ layout นะครับ layout นะครับก่อนอื่นให้เรียนมาที่ การวางแนวก่อน นะครับแผนพับเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแนวนอน พับเป็นสามพับสี่พับบ้างนะครับตามขนาด เอ สี่ นะครับอ่ะ ไปที่แนวนอนนะครับมาที่การวางแนวนะครับ ไปที่แนวนอนนะครับ อ่าเดี๋ยวครูย่อออก อ่าก็จะได้หน้ากระดาษที่เป็นขนาดแนวนอนนะครับ อ่าแต่เราจะมาพิมพ์ยังไงนะครับอ่า ขั้นตอนต่อมาครับไปที่ระยะขอบครับ ระยะขอบ นะครับเมนูระยะขอบ นะครับไปที่ระยะขอบแบบกำหนดเองนะครับ อ่าจากนั้น นักเรียนปรับระยะขอบบนล่างซ้ายขวา เอาแบบแคบๆก็พอนะครับ เพราะว่ากระดาษเนี่ยมันค่อนข้างจะ มีระยะขอบที่กว้างนะครับตามค่าที่โปรแกรมตั้งเอาไว้ให้ นะครับเดี๋ยวเรา ใส่ไปสัก หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะครับ ทุกด้านเลยนะครับนักเรียนก็พิมพ์ไป หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่าจากนั้น ก็กดตกลง นะครับระยะขอบก็จะได้แคบลงก็คือ ห่างจากด้านบนด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาแค่ หนึ่งจุดสอง นะครับ จากนั้นพอเราได้ระยะขอบกับกระดาษที่เป็นแนวนอนแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นักเรียนไปที่คอลัมน์ครับ คอลัมน์ เอาเมาส์ไปชี้ดูนะครับคลิก ปัจจุบันเนี่ยค่าปกติของมันจะเป็นหนึ่งคอลัมน์ นะครับ เดี๋ยวเราเลือกเป็นเท่าไหร่ครับ สามนะสาม นะครับ อ่าปึ๊บคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเลือกอยู่ที่สามคอลัมน์ ถ้าเราเรียนสังเกตไม้บรรทัดด้านบน นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่า มันจะมี แถบไม้บรรทัดที่สำหรับพิมพ์เนี่ยพื้นที่พิมพ์เนี่ย สาม นะครับสามคอลัมน์แล้วหนึ่ง สอง สามนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าเราจะเอา ข้อมูล แต่ละคอลัมน์ เรียงลำดับอย่างไรนะเดี๋ยวครูจะ พิมพ์ แทรกไว้ตรงนี้ให้นะครับ ไปเดี๋ยวครูลองแทรกมาก่อน อันนี้ จะเป็นในส่วนของหน้าที่ห้านะครับ นะไม่เราไม่ได้เรียงกันหนึ่งสองสามเหมือนกับที่เราทำรายงานนะครับ นักเรียนต้องเรียงลำดับตามนี้นะครับ อ่าในส่วนตรงนี้ คอลัมน์ตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าที่ห้าในส่วนของหน้าที่ห้า หรือลำดับที่ห้านะครับ ส่วนคอลัมน์ตรงนี้ตรงกลางนะครับจะเป็นในส่วนของ หน้าที่หกนะครับหรือส่วนที่หกก็ได้ นะครับ ลำดับตามนี้ และส่วนคอลัมน์ที่สาม จะเป็นในส่วนของ หน้าแรกหรือส่วนแรก หรืออาจจะใส่ในส่วนของ หน้าปกก็ได้นะครับหน้าปกสวยๆอะไรเงี้ยเป็นชื่อเรื่องอะไรต่างๆเหมือนปกรายงานที่เราเคยออกแบบกันไป นะครับ อ่าตรงนี้นะครับแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ในแต่ละส่วนแต่ละหน้าจะใส่อะไรบ้างนะครับ จากนั้น อ่าเดี๋ยวครูย่อจะได้เห็นชัดๆ ครูทำการ แทรกมาอีกหน้าหนึ่ง นะครับ ครูปรับก่อน อ่าตรงนี้เป็นหน้าสองนะครับ หน้าสองก็จะเริ่มเป็น เออเออเออไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หน้าสี่ อันนี้หน้าห้าเออ จากนั้นครับ ในส่วนของหน้าที่สอง ตรงคอลัมน์แรก จะเริ่มเป็นหน้าแรกเลยครับ จริงๆมันเรียกหน้าสองนั่นแหละแต่ว่า ข้อมูลต่างๆจะเริ่มที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของคอลัมน์นี้จะเป็น หน้าปกหรือส่วนของเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องที่เป็นแบบชื่อเรื่องต่างๆผู้จัดทำอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วจากนั้นข้อมูลจะเริ่มตรงนี้ครับ ในคอลัมน์แรก ของหน้าที่สองตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ สาม และคอลัมน์ที่สามของหน้าที่สองก็จะเป็น หน้าที่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณเรียงใหม่ อ่าเนื้อหาหนึ่งเนื้อหาสองเนื้อหาสาม อ่าตามนี้นะครับ เรียงลำดับตามนี้ นะครับนักเรียนลองวาดเค้าโครงคร่าวๆเอาไว้นะครับจะได้ ชัดเจน อันนี้คือการแบ่งคอลัมน์ก่อนนะครับก่อนที่จะทำแผนพับถ้านักเรียนมาทำเนื้อหาก่อนเนี่ย แล้วนักเรียนมาแบ่งคอลัมน์ทีหลังเนี่ยมันจะจัดลำบากมาก นะครับมันจะจัดไม่แล้วมันดูไม่รู้เรื่อง นะครับ ให้นักเรียนเรียงลำดับตามนี้นะครับ นักเรียนสามารถแคปไว้ก็ได้นะครับ ในในส่วนของ งานที่เรียนต้องทำเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดเรามาลองทำด้วยกันอีกรอบหนึ่งครับอันนี้ดูวิธีการไปก่อนนะครับ อ่าทีนี้เราได้รูปแบบของแผนพับแล้วเราได้คอลัมน์แล้วว่าจะใส่อะไรบ้าง นะครับ อันดับแรกเลยครูต้องการตกแต่งมันก่อนอ่า ตกแต่งเราก็ไปทำไงอ่ะเราต้องไปหากรอบสวยๆไหนเดี๋ยวครูเข้าสู่ Google เลย ใช่ไหมนึกไม่ออกก็บอก Google ไว้ ถูกไหมตามนักเรียนสมัยนี้เลย อ่ะ ครูอาจจะพิมพ์ว่ากรอบ สวยๆก็แล้วกัน อ่ะ พิมพ์ไป ไปในส่วนของค้นรูปนะครับ อ่าเอารูปไหนดี อ่าเลือกก่อนเลือกก่อน อ่าครูชอบรูปนี้ก็แล้วกัน บันทึกภาพเป็น จากนั้นครูเอามาใส่ใน Word ของครู รูปภาพนะครับมีข้อแนะนำอย่างนี้เวลานักเรียนเอามาใส่ในโปรแกรมเนี่ย ใส่ในหน้ากระดาษเนี่ย เวลาเลื่อนเนี่ยมันจะทำให้วัตถุอื่นๆขยับตามนะครับ เวลาเราแทรกมาปุ๊บให้ไปที่ รูปแบบเลยครับ นะนี่เป็นเทคนิคนะครับ ไปที่การตัดข้อความครับ นะตัดข้อความมาที่รูปแบบก่อนนะครับคลิกที่รูปภาพ มาที่รูปแบบ ตัดข้อความ แล้วเลือกเป็น ข้างหลังนะครับเพราะว่าเราเราจะทำเป็นพื้นหลังนะครับ นะทำเป็นพื้นหลังเราจะเอาไว้ข้างหลังข้อความอะไรต่างๆนะครับอันนี้มันเป็น กระดาษแนวนอนแล้วก็จับรูปภาพพลิกให้เป็นแนวนอน เห็นไหมทีนี้เราก็ขยับได้ละโดยที่ข้อความหรือวัตถุอื่นไม่เคลื่อนไหวตาม ทีนี้ครูก็ จับขยับ นะครับกรอบตรงนี้สวยๆไปหาดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ครูจัดกึ่งกลางซะก่อน นะครับ กรอบเหมือนกันเลยครูก็ทำการ คัดลอกคลิกขวาที่รูปภาพ คัดลอก แล้ววางในส่วนของหน้าแรก นะมันไม่มาแล้วก็จับขึ้นไป เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ ตัดข้อความข้างหลัง ดึงให้สวยงาม อ่าได้แล้วกรอบ นะครับกรอบของแผ่นพับครู นะครับทีนี้ เราก็ทำการพิมพ์ เข้าไปได้เลย แต่ข้อแนะนำของการทำแผ่นพับนะครับนักเรียน ให้นักเรียนใส่ กล่องข้อความนะครับมันจะจัดการง่ายกว่า เพราะถ้านักเรียนพิมพ์เนี่ย ไอตัวหนังสือข้างล่างมันจะขยับตามไปเรื่อยๆมันจะทำให้เลื่อนลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำการแทรกกล่องข้อความ มาเข้ามานะครับอ่าเดี๋ยวครู เอาอันนี้ลบทิ้งไปก่อนนะครับอ่าอันนี้ให้นักเรียนดูเฉยๆ อ่าอย่าลืมครับแทรกกล่องข้อความเข้ามา ถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นสีก็ เติมสีรูปร่างก็ใส่คำว่าไม่เติม ใส่เส้นก็ไม่ต้องใส่นะครับอ่าตรงนี้ จากนั้นปรับฟอนต์เอาฟอนต์สวยๆ ขนาด ไปที่หน้า หน้าปกของเราก่อน แผนพับให้ความรู้ เรื่อง อะไรก็ว่าไปนะ สมมติคุณจะทำเรื่องโควิด สิบเก้า จัดให้มันอยู่กึ่งกลางเฟรมพอดี จัดทำโดยอะไรก็ว่าไป ชั้นอะไรก็ว่าไป อ่า สมมติว่าครูใส่ประมาณนี้นะครับอันนี้ทำให้ดูเฉยๆ นะครับแล้วจากนั้น ครูก็ต้องการเอารูปเกี่ยวกับ โควิดมาใส่หน่อยอ่าไวรัส อ่ารูปนี้ก็ได้ บันทึกภาพเป็นนะครับ รูปภาพนะครับอย่าลืมแทรกภาพมาปุ๊บ ไปที่ ตัดข้อความแล้วเลือกเป็นด้านหน้าหรือข้างหลังอันนี้เราจะเอารูปไว้ด้านบนนะครับก็ เอาไว้ด้านบนก็ได้ อ่าเป็นสื่อให้ความรู้ จากนั้น อันนี้ เดี๋ยวนักเรียนต้องไปออกแบบเองนะครับอ่าครูอาจจะออกแบบไม่สวยเท่าไหร่ อ่าในส่วนของเนื้อหาสมมุติว่าเราจะเอาเนื้อหาเกี่ยวกับ โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า คืออะไรอ่าเราก็ต้องไปรู้กัน ความหมายของคำว่าไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับไป search หาเลย จาก Google ได้เลย ทีนี้เราจะต้องมาเริ่มที่หน้าหนึ่งก็คือในส่วนของหน้าที่สองนะครับ ในส่วนของคอลัมน์แรกนะครับเราจะไม่เริ่มกันเรียงลำดับ อย่างนี้นะครับเราเรียงตามที่ครู mark ไว้นี่เลย ครูก็ทำการแทรกกล่องข้อความเข้ามาใหม่ วาดไปเหมือนเดิม ครูทำการคัดลอกข้อมูลมาก่อน อ๋อมีหลายเว็บไซต์เลยนะครับไปเลือกดูได้ ไวรัสโคโรนาคืออะไร ครูทำการคัดลอก ข้อความเข้ามา จัด ข้อความ นะครับเส้นขอบกับพื้นหลังครูไม่เอานะครับ ใส่ฟอนต์สวยๆ เอาไทยสารบัญกันแล้วกัน มันจัดขึ้นมา หัวข้อเอาตัวหนา อ่าเห็นไหมได้แล้วหน้าแรกนะครับ เราจะเอารูปภาพอะไรมาประกอบก็ตกแต่งได้ให้สวยงาม หน้าที่สองนะครับนักเรียนจะเอาอะไรมาใส่อาจจะเป็นอาการของโรคโควิด สิบเก้า คืออะไรนะครับ ตัวทำอย่างไรหากมีอาการของโรคอันนี้ก็ใส่มานะครับ แล้วแต่เรื่องราวที่เราจะเอามาใส่นะครับ นะ อ่ะใครมีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมครับในเรื่องของการทำ แผนพับนะครับสื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็นเรียกว่าแผนพับหรือโบชัวนั่นเอง อ่าโบชัว มาในช่วงของการตอบคำถามเดี๋ยวคุณจะเปิดไมค์ให้ทุกคน อ่าตอนนี้ทุกคนเข้ามาเช็คชื่อกันเรียบร้อย
เอาคะเข้าเข้านี่แล้วก็ต้องเช็คชื่อในเฟซด้วยเหรอคะ ใน message
ในเฟซไม่ต้องครูต้องแค่เช็คชื่อในนี้ ยังไงแล้ววันนี้มีคุณครูเขานัดเรียนวิชาไหนต่อ
ภาษาอังกฤษมั้งถ้าจำไม่ผิด
ภาษาอังกฤษอ่าโอเคโอเค
เช็คชื่อไงครับ
เช็คชื่อพิมพ์มาในช่องแชทเลยครับเช็ค ช่องแชท กดที่มอนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าแชทนะ โอเค มีใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนบ้างครับในเรื่องของการทำแผนพับ ตามสเต็ปนะ ปรับ แนวของกระดาษใช่ไหมอันดับแรกปรับแนวของกระดาษก่อน สอง ปรับระยะขอบ ระยะขอบนี่อาจจะเอาสักหนึ่งเซนก็ได้นักเรียนเอาแคบๆก็ได้นะครับแล้วเรามาปรับตัวอักษรเอา หลังจากนั้นไปตั้งคอลัมน์ถูกไหมครับตั้งเป็นสามคอลัมน์ นะครับตามขนาด เอ สี่ นะ จากนั้น ก็จะเรียงเป็นในส่วนของหน้าแรกก็จะมี หน้าห้าหน้าหก อ่าแล้วก็หน้าแรก นะครับเขาโครง จำเขาโครงไว้ให้ดี จากนั้น ในส่วนของหน้าที่สองก็จะมีคอลัมน์ หนึ่งสองสาม ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเรียงให้ถูกต้อง เวลาเปิดมาปุ๊บมันก็จะได้ ตามลำดับที่เราต้องการพอดีนะครับเวลาเราเปิดแผนพับอะไรต่างๆถ้านักเรียนเริ่มตั้งแต่หนึ่งเลยเดี๋ยวจะงงนะครับแผนพับเราจะพลิกไปพลิกมา เรียงลำดับไม่ถูกต้องนะครับ อ่ามีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหม
คือแม่
อ่าถ้าไม่มีแล้ว เดี๋ยวครูจะปล่อยให้นักเรียนไป อัธยาศัยนะครับคุณครูคนไหนนัดเรียนวิชาอะไรสั่งงานอะไรก็จะได้ไปทำกัน นะครับ อ่ะแล้วเจอกันถ้ายังไม่ปิดต่อนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในวันจันทร์หน้า นะครับ อยู่บ้านนะครับนักเรียนอยู่บ้านนะครับ จะออกไปไหนก็เท่าที่จำเป็นนะครับ
ค่ะ
ออกไปไหนเท่าที่จำเป็นนะครับใส่แมสทุกครั้งนะครับใส่แมสตลอดเลยนะครับตอนนี้ เนาะ
เราจะเปิดใหม่กันเลย
อายานิสายกมือมีอะไรจะถามหรือเปล่า ยานิสาเปิดไมค์คุยเปิดไมค์ถามได้เลยเอกลักษณ์ยกมือว่าไงครับ สิรินดายิ้มอะไรลูก อ้าวโอเค ถ้าไม่มีใครถามอะไรแล้ว เอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เจอกันในห้องเรียนสัปดาห์หน้านะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ วันนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มูบอกปานผู้ใหญ่บ้าน อุ้ย
นักเรียนทยอยกดออกกันได้เลยครับเช็คชื่อก่อนนะแล้วก็กดออกได้เลย
เคยกด ไอ้